ทุกคนที่นี่นะ มีเยอะมากขนมเยอะหลายชนิดมากๆ ทุกคนไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่า ทุกคนในที่สุดนะคะ เอก็หาแหล่งขนมให้ทุกคนเพิ่มได้แล้ว จากที่เอเคยไปมาแถวสายหนึ่งทุกคนจำได้ไหมที่ตอนนั้นคลิปเนี่ยเกือบ 300,000 วิวทุกคน แต่ที่นี่นะคะ ตลาดสี่มุมเมืองนะสำหรับใครเนี่ยที่อยู่ใกล้ตรงนี้ไม่สะดวกไปตรงนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีขนมขายส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีขนมปี๊บด้วย เพราะว่าตรงนั้นนะที่เราเคยไปถ่ายกันเนี่ยมันก็จะไม่มีขนมปี๊บเยอะเนาะมันก็จะเป็นพวกเบเกอรี่อะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าโซนขนมนะคะ ขนมอบแห้งต่างๆเนี่ยของตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมียังไงบ้าง และราคาเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ ในแต่ละโซนเนี่ยก็จะต่างกันนะ อย่างผลไม้ต่างประเทศหรือว่าผลไม้รวมเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแดงสีม่วงเลย อันนี้เป็นหลังคาสีเหลืองทุกคนเนี่ยแล้วเข้ามาแล้วก็เจอเป็นขนมแบบนี้ ข้าวเกรียบอะไรคุณพี่คะขอถามหน่อยข้าวเกรียบอันนี้ถุงเท่าไหร่คะ115 145มีทั้งหมดกี่ถุงคะคุณพี่12ไหม มี 12 ถุง 145 บาทนะ ก็แล้วแต่ใครนะคะว่ารับไปราคาไหนแล้วอยากจะไปขายราคาไหนทุกคน เดี๋ยวเราจะลองถามให้และอันนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะอย่างนี้ตกถุงเท่าไหร่ 13 บาท และถ้าซื้อเยอะเยอะกว่านี้มีลดไหมคะคุณพี่ ส่ง 12.50 ส่งราคาลังใช่ไหมคะ1ลัง10 ชิ้นขึ้นนี่คะได้ไหมคะ ก็คือซื้อในร้านนะคะ 10 ชิ้นขึ้นนะคะ จะได้ราคาเริ่มต้นนะ 12 บาท 50 สตางค์ บางอย่างนี่มี 11 บาทไหมพี่ ก็จะเป็นราคานี้เลย ทุกคนเนี่ยทุกคนมาดูว่าเนี่ยมันก็จะมีขนมปี๊บต่างๆ มีแต่ว่าแบบที่แพ็คไว้แล้วนะทุกคน ก็คือราคา 12 บาท 50 ถ้าเราเอาไป 10 ชิ้น 10 ชิ้นขึ้นนะคละได้ทางร้าน ให้ไปดูขนมเลยว่าหน้าตาขนมเนี่ยมันเยอะมากๆนะ แล้วก็ราคาเนี่ยได้ราคานี้เผื่อใครเนี่ยสนใจอยากได้ขนมแบบไหนไปขายหลากหลายสุดๆ เฮ้ยอันนี้ก็ราคาเดียวกันนะ แบบนี้วันหมดอายุกี่วันคะคุณพี่
ได้ประมาณ 3 วันครับ
อยู่ได้ประมาณ 3 วันหลังจากที่ซื้อไปเพราะว่าเนี่ยเขาสดใหม่ทุกนะเขาบอกว่าเขาจะมาลงของสดใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากรับไปเนี่ย3วันนะราคา 12.5 ก็คือ 12 บาท 50 สตางค์นะ สามารถคละได้ทางร้านเนี่ยอย่างอันนี้เป็นเค้กมินิแบบนี้นะ เอาไปขาย 20 25 นะทุกคน ก็ราคา 12 บาท 50 สตางค์บีบครีมแบบนี้เลยโอ้โห สุดยอด นี่อันนี้เป็นขนมปังนะหน้าวิปครีม แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่ราดมีมาร์ชเมลโล่อยู่ข้างบนทุกคน แล้วดูแพ็กเกจเขาสำหรับราคา 12 บาท 50 สตางค์สุดยอดนะคะ มีเบเกอรี่หลากหลายมาก เดี๋ยวจะให้ไปดูเลยขนมทั้งหมดที่ราคา 12 บาท 50 สตางค์สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อร้านแม่ละอองขนมไทยนะ เปิด 24 ชั่วโมงสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ขนมเร่งด่วน ไม่ต้องไปรอเวลาเปิดกลางคืนสำหรับตลาดอื่นที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเอจะเอาเบอร์ให้ เดี๋ยวเอหาเบอร์ให้ แต่ไปดูขนมกันก่อนค่ะ 063-975-5559 โอ้ยเบอร์สวย เดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะมีตะกร้าแบบนี้ใช่ไหมเราก็หยิบขนมเลยเกิน 10 ชิ้น เราได้ 10 ชิ้นราคา 125 บาท ตกเฉลี่ยแล้ว 12.5 ทางเบเกอรี่แล้วก็ขนมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือว่าเป็นขนมปี๊บอุ้ยทุกคนมาดูนี่ นี่ร้านนี้เนี่ยเขาแพ็คขนมปี๊บอะไว้ให้แบบนี้แล้วเนี่ยดูสิ เนี่ย นี่นะ อันนี้ก็คือขนมปี๊บเนี่ยแหละ แต่เขาแพ็คไว้ให้เราเสร็จแล้วเนี่ย สุดยอดไหม นี่ เลือกได้เลยสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ต้องมาแพ็คเองลำพังค่าซองเนี่ยก็บาทกว่าแล้ว ค่าซองก็ไม่ได้ว่าถูกนะทุกคนนี่ดูเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นะ แล้วถ้าใครเนี่ยอยากเอาไปขายนะ เอาไปขายแบบ3ซอง50 บาทนะซองละ20 3ซอง50เชื่อไหมว่าลูกค้ามาซื้อนะยังไงก็ต้องซื้อ3ซองเพราะมัน50ไงแล้วถามว่าเราได้กำไรไหมถ้าขาย3ซอง50ต้นทุนเราจะอยู่ที่ประมาณ37 บาทก็ได้กำไรนะ ลูกค้าเข้าครั้งหนึ่งก็ได้เกือบ20 บาทนะ สุดยอดเลยขนมเยอะยิ่งเราเอาไปขายเยอะนะทางเลือกเยอะนะยังไงเขาก็ซื้อ ทองม้วนกรอบตอนนี้ฮิตมาก มีหลายแบบด้วยมีเป็นแบบเป็นม้วนแล้วก็เป็นแบบพับนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านแม่ละอองเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อแค่ร้านนี้ก็จุกแล้วอะทุกคนปะทุกคนตอนนี้นะคะเอ๋ลงเข้ามาอยู่ในข้าวหลามซึ่งเป็นขนมที่กำลังฮอตฮิตมากเธอก็รู้ว่าเพราะอะไรอะเราก็ติดหนุ่มเกาหลีเนาะแล้วเขาไปทำข้าวหลามนี่เธอที่นี่นะมีขายข้าวหลามราคาส่งเราอย่าเพิ่งนอกเรื่องไปมาก ข้าวหลามราคาส่งนะคะตั้งแต่ราคากระบอกละ6 บาทนะคะถึงกระบอกละ15 บาทนี้มาอันนี้นะคะเราได้ตัวอย่างระหว่าง10กระบอก60นะคะก็คือไซส์นี้นะทุกคนกับ10กระบอก150อ๋อค่อนข้างหนักนะคะก็คือไซส์นี้ก็คือกระบอกละ15 บาททุกคนนี่ดูขนาด นะอันนี้นี่นะแล้วก็อันนี้60นี่กระบอกเล็กๆแบบนี้คุณพี่ค่ะ60แบบนี้เขาเอาไปขายกัน ก็บอกละ10 บาทเอาก็ได้กำไรเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ4 บาทแล้วอันนี้เก็บไว้ได้นานแค่ไหนคะ อยู่ได้2 วันอยู่ได้2 วันหลังจากที่รับไปเพราะว่าตรงนี้เขาของลงใหม่ทุกวันนะคะสำหรับข้าวหลามเจ๊สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้เป็นร้านที่ดังมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นร้านขึ้นชื่อนะที่ว่าใครมาตลาดสี่มุมเมืองนะคะก็จะรู้จักข้าวหลามร้านนี้ข้าวหลามเนี่ยก็คือจะมีทั้งเป็นขาวแล้วก็ดำนะทุกคนถ้าใครสนใจทั้งขาวทั้งดำก็บอกให้เขาผสมได้นะเขาจัดเซตให้เราได้เลยสำหรับใครสนใจนะเดี๋ยวให้เบอร์นะ 0626604724 ค่ะก็โทรมาหาพี่เขาได้ก็คือราคาเนี่ยก็มีบางวันก็จะมี70 80อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาก็เริ่มต้นที่60นี่แหละค่ะเขาก็จะคอยคัดเกรดให้เรา ว่าแบบกระบอกไหนนะคะเท่าไหร่เห็นไหม เขาก็ตั้งอยู่แบบนี้เลยข้าวหลามล้วนๆนะและรสชาติอร่อยแน่นอนร้านนี้สุดยอดเพราะว่าเราเคยกินแล้วคุณพี่เราเคยให้เรากินแล้วรอบที่แล้วเราเดินผ่านมาแล้วเราว่าเฮ้ยร้านนี้ยังไงก็ต้องกลับมาถ่ายแน่นอนดีมากทุกคนมาดูข้าวหลามราคาส่งเพิ่งเคยเจอเหมือนกันปกติเราคิดว่าชาวบ้านทุกคนที่ขายนะทำเองไม่ใช่เขามีส่งค่ะค่ะทุกคนแล้วก็ร้านข้าวหลามเจ๊สองพี่น้องเนี่ยยังไม่ได้มีแค่ข้าวหลามนะเขาก็มีขนมปี๊บขนมกรุบกรอบต่างๆเนี่ยพวกแบบทอฟฟี่อะไรต่างๆเนี่ยขายด้วยอันนี้ราคาขายส่งเท่าไหร่นะคุณพี่13เนาะ13 บาทแค่เราซื้อ5ถุงนะก็ได้ราคาส่งแล้วแต่ถ้าซื้อราคาปลีกก็คือ15นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปลองชิมก่อนแต่จริงๆ5ถุงไงก็ซื้อได้เนี่ยคองแคงกรอบแบบเนี้ยก็13 บาทนะไม่ต้องไปนั่งแพ็คให้เสียเวลานะเขาแพ็คไว้ให้เลยและส่วนขนมแบบนี้ก็คือเป็น มีหลากหลายไส้เลยสตรอเบอรี่ใบเตยลูกเกดเผือกกาแฟเนี้ยขนมปังนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่เราซื้อไปอยู่ได้5วันส่งราคา9 บาททุกคนเผื่อใครเอาไปขายเนี่ยนะขายได้ราคา15 บาทเนี่ยก็เลิศแล้วไม่ต้องไปขาย20นะแพงเกินขาย15 บาทเนี่ยเลิศเลิศ นะแล้วก็ได้กำไรแล้วง่ายๆนะคะรับไปขายเลยไม่ต้องทำเองและเขาอร่อยด้วยการันตีร้านนี้อร่อยแน่นอนนะคะอันนี้ไส้ฝอยทอง อันนี้เอซื้อแล้วนะคะ ใช่ซื้อปลีกราคา10 บาทป่ะคะ ซื้อปลีกราคา10 บาททุกคนถ้าเราไม่ซื้อถึง5ชิ้นโอ้เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ นี่ มาคือมันน่ากินนะคือเขาไม่ได้ว่าทำแค่ขนมปังนุ่มอย่างเดียวดูไส้ข้างหน้านะอันนี้ราคา9 บาทเราเอาไปขายนี่และข้างในอ่ะเป็นแบบวิบวิบแบบนี้ นุ่มมาก นุ่มมากหวานกำลังดี ดีสำหรับใครที่ อยากจะลองขายขนมปังนะไปตั้งชื่อแบรนด์ตัวเองเพราะว่าเขาอะไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรให้ เขาติดแค่ชื่อไส้ มีเยอะมาก มีประมาณ15ไส้เยอะมาก อร่อยก็คืออันนี้นะคะเออยู่ที่ร้านพัชรินนะคะทุกคน 0646261632 สำหรับใครนะคะที่อยากได้ขนมที่เป็นแบบว่าถุงแบบนี้นะคะอันนี้100 บาทสำหรับ1โลนะคะอย่างอันนี้ขนมข้าวโพดเนี่ยโลละ80แต่ถ้าใครนะคะรับไปขายและอยากแพ็คเองมานี่เอจะพาไปดูอันนี้5โล5โลนี่อยู่ที่290 บาทโลละไม่ถึง60ทุกคนก็คือยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งถูกอยู่แล้วมันเป็นของขายส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาดูกันได้คุณพี่โดนัทแบบนี้นี่กระปุกเท่าไหร่คะ110 บาทมีกี่ชิ้นได้คะประมาณ24 ชิ้น110 บาทเอ้าตกชิ้นเฉลี่ยไม่ถึง10 บาทชิ้นเท่าไหร่อ่ะ24 ชิ้น มีเท่าไหร่110 บาทเอาหารก่อนเดี๋ยวหารให้ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะ มี คุกกี้สิงคโปร์ที่ว่าเป็นขาย ชิ้นละ 4.5 บาทเหรอ หูสุดยอดเลยโดนัทชิ้นละ 4.5 บาททุกคนเวลาเราไปแพ็คใช่ไหมถ้าเราขายนะเราขาย3ชิ้น20ก็ได้ถ้าเราไปวางอยู่ในกล่องดีๆอาจจะมีท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมก็ได้แต่ว่าให้มีโดนัทเป็น base เฮ้ยโอเคเลยนะแล้วก็มีขนมที่ทุกคนแบบว่าคุ้นเคยอะนะถั่วเอยอะไรเอยเขาก็จะมีแบบแบ่งใส่ถุงเล็กๆด้วยแล้วก็มีแบบโลใหญ่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยใครที่สนใจขนมชนิดไหนนะก็โทรมาสอบถามราคากับทางร้านได้พี่เจ้าของร้านใจดีเดี๋ยวยังไงเนี่ยเอจะถ่ายขนมเนี่ยให้ดูทางร้านเลยว่ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ แล้วเดินมาอยู่ตรงริมตลาดนะทุกคนมีร้านข้าวหลามอีกร้านหนึ่งเนี่ยเขากำลังลงของพอดีคือร้านนี้เขาก็ลงใหม่ทุกวันเหมือนกันชื่อร้านข้าวหลามเมืองกาญนะคะ 0819299778 มีเพจ Facebook ด้วยนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็คือไซส์เริ่มต้นเนี่ย10 กระบอก60 บาทนะคะถึง170 บาทเหมือนกัน อันนี้นะเพราะอันนี้นะคือลงสดๆเลยให้ทุกคนได้เห็นเลยแล้วก็มีออเดอร์กันสดๆตรงนี้ที่ว่ามีคนมาซื้อแล้วคุณพี่วันหนึ่งขายได้กี่ร้อยกระบอกเนี่ย
ประมาณ 1,200
โอ้โห
ร้อย
ขายได้วันละ1,500 กระบอกโอ้สุดยอดนะอันนี้ทำที่เมืองกาญหรือว่ายังไงคะถึงได้ชื่อเมืองอ๋อก็คือต้นกำเนิดเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองกาญเลยนะก็คือต้นตำรับคือคุณพี่เขาเป็นคนเมืองกาญใช่ไหมคะคุณพี่
ทำที่เมืองกาญ ไม่ใช่ แต่ด้วยอาชีพเราอยู่ที่นั่น
<laughs> อ๋อด้วยอาชีพอยู่ที่นั่นอันนี้คือส่วนมากคนที่มารับเนี่ยเป็นคนที่ค้าขายประจำ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเอาไปขายเนี่ยเริ่มต้นกระบอกเท่าไหร่คะคุณพี่
ส่วนมากลูกค้าจะไปขาย10 บาทก็อยู่ที่ประมาณ70 80 60
อ่า อ่า ก็คือเอาไซส์60 70 80เนี่ยไปขาย10 บาท
ใช่ค่ะขายง่าย
เนาะขาย10 บาท12 บาทออกง่ายขายง่ายอาจจะแบบทำโปรโมชั่นนิดหน่อยว่าแบบ4 10กับ15กระบอกแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบคือ5กระบอกแถมหนึ่งถ้าเราไปขายสัก12 13ก็แล้วแต่นะว่าใครอะคิดอยากจะทำอะไรอยากทำการตลาดแบบไหนแต่เอเนี่ยมาบอกแล้วว่าที่นี่มีข้าวหลามขายส่งค่ะไม่ต้องทำเองอร่อยด้วย ร้านนี้เปิด24ชั่วโมงเหมือนกันส่วนมากนะร้านขายขนมตรงนี้นะเปิด24เยอะยังไงก็ลองโทรมาถามดูว่าเขาเปิดกันกี่โมงหยุดกันวันไหนบ้างไม่หยุดเลยไหมคะคุณพี่ นี่เห็นไหม อันนี้คือสดๆใหม่ๆทุกคนสุดยอดเลย ตอนนี้เอ๋เจอ2ร้านแต่จริงๆก็มีอีกนะทุกคนก็ลองเดินเดินดูเดี๋ยวจะพาไปดูร้านขนมอีกเอ๋อยากให้ดูเยอะๆเลยวันนี้ไปทุกคนเอ๋มาเจอร้านนี้เขาชื่อว่าร้านมูลละมุนคือเขาขายข้าวเหนียวสังขยาแหละแล้วก็ข้าวเหนียวหน้าปลาข้าวเหนียวหน้ากุ้งต่างๆข้าวเหนียวปิ้งเปิ้ง แต่เขาขายราคาส่ง คุณพี่คะราคาส่งเริ่มต้นเนี่ยคือ10ห่อ60 บาทคะได้ไหม ราคาเดียวกันคะได้ราคาเดียวกันหมดเลยอย่างอันเนี้ยขนมปิ้งไส้เผือกไส้กล้วยนะ6 บาทและที่เราเอาไปขายราคา10 บาทกันนะอันนี้เลยไม่ต้องมานั่งห่อเองสุกแล้วด้วยปิ้งให้แล้วเราเหลือแค่ไปอุ่นกับเตาถ่านที่แบบว่าเกือบมอดอะนะเราก็ไปอุ่นได้แล้วก็อันนี้ก็เป็นขอซื้อแล้วก็เดี๋ยวแกะเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวซื้อแกะราคาปลีกเท่าไหร่คะคุณพี่ ปลีก7 บาทแต่ถ้าส่งเนี่ยกี่ชิ้นนะคะ ส่ง10 ชิ้นนะอันนี้ทุกคนมาดูนะ ราคา6 บาทนะ ข้าวเหนียวสังขยา ช่ำๆราคา6 บาทไม่ต้องทำเองนะ เอ๋อยากชิมอ่ะคือเอ๋ก็ติดหวานนะเอ๋ก็บอกเลยคุณพี่ขอช้อนได้ไหมคะ มาคุณพี่เขากำลังม่วนกับการฉีกใบตองเพราะเขาก็ต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลาร้านนี้ขายดีมากเพราะว่าเจ้าของตลาดเนี่ยไม่ใช่เจ้าของตลาดทีมงานของตลาดเนี่ยบอกเรามาว่ามีตรงนี้นะที่ว่าขายดีขอบคุณมากค่ะนี่มาเรามาชิมเลยอันนี้เอกก็จะซื้อในราคา7 บาทนะเพราะเอกไม่ได้ซื้อถึง10ห่อ อุ้ยข้าวเหนียวเขาก็เงานะขึ้นเงาแล้วก็เรียงเม็ดสวยสังขยาดูสิเขาก็ไม่ได้ให้มันน้อยนะเราไปขายสักห่อละ15ได้ไหม15 13 12ว่ามันได้กำไรนะ5 บาท10 บาท ไม่ได้โกหกนะ อุ้ยอร่อย อันนี้มูลเองวันต่อวันไหมคะ แล้วเก็บได้นานเท่าไหร่คะอันนี้2 วัน เปิด24 ชั่วโมงไหมคะคุณพี่ มันอร่อยอะเอ๋ไม่อยากหยุด เดี๋ยวจะเอา10ห่อเลยเอ๋จะเอาแล้วก็สำหรับใครนะที่ไม่ได้อยากซื้อข้าวเหนียวสังขยานะแต่อยากซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็มีหรือว่าจะซื้อแค่ข้าวเหนียวมูลเปล่าๆนะคะนี่กิโลละ100 บาท และเอ๋รับประกันนะว่าร้านนี้มูลข้าวเหนียวอร่อยมากข้าวเหนียวเลิศนี่ใช่ข้าวเหนียวเคี่ยวงูปะคะ ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะเป็นเม็ดเป็นตัวมาก บอกสูตรได้ไหมคะบอกสูตรอ๋อล้อเล่นล้อเล่น ไปดูที่อื่นกันต่อค่ะค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากมาได้ร้านขนมไทยที่อร่อยอร่อยแบบอร่อยจริงๆ5กล่องร้อยสำหรับร้านมะลิขนมไทยนะคะ 0993489845 นะคะก็คือมีราคาปลีกราคาปลีกก็25แหละแต่ราคาส่งก็คือ5กล่องร้อยถ้าซื้อเยอะกว่านี้ส่งไปอีกไหมคะ ราคา20 บาทนี่คือราคาส่งแล้วทุกคน ขนมที่เป็นกะทินะก็จะอยู่ได้วันต่อวันนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเป็นพวกทองหยอดฝอยทองเนี่ยได้2 วันถึง3 วันนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกว่ามันมีอะไรอีกอันนี้คือราคาเดียวกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ฟักทองเนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เอกก็ไม่รู้เหมือนกันหนมกล้วย ข้าวเหนียวสังขยาอันนี้ก็ห้ากล่องร้อยห้ากล่องร้อยก็อะไร20ตกอะไร20เลยเนี่ยเผือกทอดปอเปียะทอดกุ้ยช่าย ข้าวเหนียวมะม่วง อ่ะเขาเยอะนะสำหรับร้านมะลิขนมไทยเปิด24ชั่วโมงไหมพี่เปิด24ชั่วโมงอะตีไปเลยนะ 80% ตลาดนี้เปิด24ชั่วโมงเลิศสำหรับใครนะคะที่ต้องการขนมเร่งด่วน ราคาดีมาที่นี่เลยค่ะตลาดสี่มุมเมือง ทุกคนงั้นเอางี้ละกันวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเอ๋จะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของตลาดทั้งหมดเลยนะแล้วก็ยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการเฮียชัยมาเล่านะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอ๋ก็ตั้งใจมากๆเพราะเอ๋เนี่ยเป็นเฟ้นหาเลยนะว่ามีที่ไหนเนี่ยขายขนมอีกเพราะว่าทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกับขนมมากๆยังไงก็ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศเยอะเลย